ครับเจริญพรอาตมาภาพ พระครูปลัดน้องอนาลโย วัดถ้ำคีรีธรรมตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ในวันนี้ก็ได้มาพบท่านผอ.ฟ้า นะเพื่อจะได้นำ พระที่ผอ.ฟ้าได้มอบให้นี้ไป นะให้ญาติโยมได้ เช่าบูชาเพื่อทำการสร้างอุโบสถมหาอุด นะยังวัดถ้ำคีรีธรรม ที่เมืองกาญเรา นะได้ความประสงค์ที่อาตมาภาพและก็คณะญาติโยม ที่จะได้พัฒนาวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรือง วัดนี้ก็สร้างมาตั้งแต่ปี 2487 นะก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะจนมาปัจจุบันเมื่อปี 63 2563 ก็อาตมาเองก็ได้มาเป็นเจ้าวาด นะก็ได้แรงศรัทธาของญาติโยมแล้วก็ได้พัฒนา จึงก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นกุฏิพระ โรงครัว พื้นวัด นะแต่ตอนนี้ก็หลักสำคัญที่อาตมาภาพตั้งใจเอาไว้ คือการสร้างโบสถ์มหาอุด ที่งดงาม เป็นโบสถ์แบบโบราณที่มีประตูเดียว นะประตูเดียวไม่มีหน้าต่าง นะเป็นโบสถ์ประตูเดียวที่ สร้างมาได้ ปีนี้ก็เป็นปีที่3นะเป็นปีที่3แล้วได้ดำเนินการสร้าง นะโบสถ์มหาอุดมา ก็ผอ.ฟ้าก็ได้มอบพระนะสมเด็จ ก็ให้ญาติโยมได้เช่าบูชาเพื่อนำจตุปัจจัยตรงนี้ นะไปสร้างอุโบสถแล้วก็สิ่งวัตถุต่างๆของวัด นะครับก็ใครจะไปเที่ยว นะครับก็วันที่1กรกฎาคม1กรกฎาคม2567นี้ก็ทางวัดก็จะยกช่อฟ้า โบสถ์ ทั้งหมด3ช่อ นะใน ช่วงเช้าเราก็มีพิธีบวงสรวง บอกกล่าวเล่า10เหล่าเทวดาที่ปกปักรักษาวัด นะแล้วก็ 10:30 น. 10:30 ก็มีพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูป นะโดยมีครูบาอาจารย์นะครับมาได้มาเจริญพระพุทธมนต์ นะเจริญพระพุทธมนต์ นะที่งานยกช่อฟ้า แล้วก็พระสงฆ์สมณศักดิ์ที่มาช่วยงานในวัดก็ได้ฉันภัตตาหารเพล แล้วก็ 13:09 น.ก็จะมีพิธียกช่อฟ้าโบสถ์มหาอุด แล้วก็จะมีทำบุญวันเกิด นะอายุวัฒนะของอาตมาเอง นะและลูกศิษย์ลูกหามาร่วมกัน นะได้สร้างโบสถ์ได้มา ทำบุญกันตามกำลังศรัทธา แล้วก็ค่าเช่าพระไปบูชากัน ถ้าใครจะร่วมบุญนะครับใครจะร่วมบุญก็บัญชีวัดถ้ำคีรีธรรม นะครับวัดที่เราทำ 354 024 1930นะเป็นบัญชีของวัดถ้ำคีรีธรรม นะครับก็ ช่วงท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ร่วมบุญ นะครับที่ได้ร่วมบุญสร้างวัด นะจะมีอายุวรรณะสุขภละ นะคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด ใจที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมแล้วไซ นะขอให้ญาติโยมเท่านั้นได้มีความสุขความเจริญ แต่คนเรานั้นแต่จะขาดไม่ได้คือทานบารมี สัจจะบารมีแล้วก็ความกตัญญูนะถ้าใครมีความกตัญญูแล้วมีความเจริญทุกคน ก็เจริญพร
พยายามให้ลูกศิษย์ลูกหาใส่ได้หมด แล้วมีของ ทุกอย่างให้หมด
ได้
อืม
เดี๋ยว
ลงทุนเพิ่มแค่ของนิดเดียว
เดี๋ยว
5,000
ไงหลวงพ่อคุยทางไลน์อีกที
20,000 กล่องทองก็ต้นทุนไม่ถึง20,000เท่าไหร่ไม่รู้
อ่า
กล่องทอง
เดี๋ยวนี้ติดต่อ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุยกันนี้ติดต่อแล้วเดี๋ยวพ่อจะโทรหามาหรืออาจจะโทรเข้าไลน์ติดต่อก็ได้
ของเราคือแค่ไม่ต้องการของ
อืม
ไม่ต้องไปไหว้ได้ ก็ไม่โชว์ไม่ต้องกล่อง
อืม
กล่องแค่นั้นคือ
อืม
ค่ะ
ทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
กันหน้าด้วย ต้น
สาธุสาธุ สาธุ นี่เป็นสมเด็จ
สมเด็จวัดระฆัง
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็
อืม
บอกว่า มีโรคแข็งแรงมาก
<laughs> ได้สาธุสาธุอ่ะเดี๋ยวกรวดน้ำสักนิดนึง ซึ่งโบสถ์มหาอุดเนี่ยมันไม่มี ในปัจจุบัน ทุบทิ้งหมดแล้วมีแต่กึ่งมหาอุดซึ่งโบสถ์มหาอุด
แต่ตอนนี้ของ อาจารย์ทำเป็นมหา
ติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนะละโสยธามณิโชติละโสยธาสพีติโยวิวัจตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวันมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิลาโททีโลวันนโทปฏิภาณโทสุขัสสะพาทาเมทาวี สุขังโสทัสวาพลังวันนังสุขันจะปฏิ